ท่าทางเอริคเทนฮากเริ่มจะอยู่ยากซะแล้ว หลังมีข่าวแว่วๆมาว่านักเตะภายในทีมเริ่มไม่แน่ใจว่าแกจะได้ทำงานต่อในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า และมีนักเตะบางคนก็ไม่พอใจวิธีการซ้อมของแกด้วย ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามตัวเบ้อเร่อเกี่ยวกับอนาคตของเอริคเทนฮากในซีซั่นหน้า ว่าเจ้าตัวนั้นจะได้อยู่ทำงานต่อไปในฐานะกุนซือใหญ่ของทัพปีศาจแดงหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานข่าวจาก Daily Mail สื่อของอังกฤษว่าตอนนี้นักเตะภายในทีมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเทนฮากจะได้ทำทีมต่อในฤดูกาลหน้าไหม ถึงแม้ว่าจะยังได้รับการสนับสนุนภายในห้องแต่งตัวก็ตาม แต่นักเตะในทีมเชื่อว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ช่วงซัมเมอร์ โดยเฉพาะตำแหน่งผู้จัดการทีม ชีวิตสั่นคลอนอีกแล้ว ซึ่งทาง Daily Mail ก็รายงานเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เอริคเทนฮากเคยออกมาบอกกับสื่อเองว่าเซอร์จิมแรดคลิฟรวมไปถึงทีมงานของอินีออสมีแนวคิดในการทำงานไปในทิศทางเดียวกับเขา แต่เทนฮากเองก็ได้บอกกับตัวแทนของเขาและทีมสตาฟโค้ชว่าจะไม่มีการการันตีอนาคตของเขาเช่นกัน โดยคาดว่าโอมาเบอราดาว่าที่ CEO คนใหม่และผอ.กีฬาคนใหม่ของแมนยูจะร่วมกันจัดการอนาคตของเอริคเทนฮากในช่วงจบฤดูกาลนี้ โอ้โห ถ้าทำทีมไม่ได้ตามเป้าสงสัยไปแน่ๆ และทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เองก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีนักเตะบางคนเริ่มไม่พอใจกับโปรแกรมการฝึกซ้อมที่หนักเกินไป จนทำให้นักเตะต้องหักโหมเกินความจำเป็นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แถมนักเตะบางคนยังไม่พอใจที่ไม่ได้วันหยุดเพิ่มหลังเกมกับลูตันเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ แม้ว่าทีมจะไม่มีโปรแกรมช่วงกลางสัปดาห์ก็ตาม ไอ้นักเตะบางคนเนี่ยใครอยากรู้ทำไมมึงขี้เกียจจัง หรือว่ามันหนักจริงวะ และจากการซ้อมที่หนักหน่วงมันก็เลยส่งผลกระทบให้เห็นแล้วในซีซั่นนี้ เพราะในทีมตอนนี้มีสถิติผู้เล่นบาดเจ็บและป่วยมากถึง 47 ครั้ง ส่งผลให้นักเตะหลายคนพลาดการลงสนาม เช่นเดียวกันกับเกมล่าสุดที่ขาดนักเตะไปถึง 9 คนในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ และตอนนี้มีแค่เดียโก้ดาโล บรูโน่ เฟอร์นันเดส และอเลฮันโด กานาโชเท่านั้นที่ไม่โดนปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานในซีซั่นนี้ โอ้โห จริง ฤดูกาลนี้แม่งเจ็บกันเละเทะไปหมดป่วยซ้ำเข้าไปอีก โดยในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เอริกเทนฮากจำเป็นต้องเปลี่ยนมาคัสแรดฟอร์ดกับจอห์นนี่อีแวนออก เนื่องจากทั้งคู่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งตัวของเทนฮากเองก็เริ่มเห็นนักเตะมีอาการล้าสะสม จึงทำให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาได้อนุญาตให้นักเตะภายในทีมได้พักวันจันทร์และวันศุกร์เพื่อเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมเล่น 2 นัดสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมากับ Nottingham Forest และ Man City ซึ่งเทนฮากอาจจะมีการปรับโปรแกรมการซ้อมให้เบาลง เพื่อเหมาะสมกับสภาพร่างกายของนักเตะ เพื่อให้ฟิตตลอดในทุกนัดที่เหลือของฤดูกาลนี้ เบาได้ก็เบาเอริกเทนฮากนักเตะมันก็คนนะเนาะเรื่องแบบนี้มันก็มองได้สองทางนะเด็กผี ถ้าเกิดว่าตามข่าวคือเรื่องจริง แสดงว่านักเตะแมนยูเนี่ยซ้อมหนักเกินความจำเป็นมา 2 ฤดูกาลติดเลยนะ ตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นเยอะด้วยหลายถ้วย แล้ว 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็ย้ำเล่นกันอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ค่อย rotation สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ข่าวจริง แสดงว่านักเตะเนี่ยใจประซิวมากๆเลยนะ ซ้อมนิดหนักหน่อยไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วความมุ่งมั่นหายหมด เพราะว่ามันก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นกับแฟนบอลบางคนเช่นกัน เอาพี่ครับ แล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้เขาได้ 3 แชมป์เหมือนว่าเขาจะเล่นมากกว่าเราอีกนะครับ แล้วทำไมทีมเขามันไม่เห็นมีนักเตะบาดเจ็บสะสมมาในฤดูกาลนี้เลยล่ะครับ นั่นน่ะสิ เพราะอะไรเขาซ้อมไม่หนักเหรอ หรือว่าเขามีวิธีการซ้อมที่มันทำให้สภาพร่างกายของนักเตะดีได้ตลอดเวลา หรือว่าทีมงานแพทย์เขาดี ทีมงานโภชนาการเขาดี หรือเป็นตัวนักเตะของเขาเองที่มีความรับผิดชอบดูแลร่างกายของตัวเองดี มีแต่คำถามจริงๆว่ะ เอ้าเด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ